อยู่ครับ
ท่อนี้
ผมขอให้ทุกท่านตอบกับตัวเองนะครับ
ท่อนี้มันสี่นิ้วกว่านะสี่นิ้วกว่าสี่นิ้วครึ่ง
เพราะบางครั้งเราก็กำลังหลอกตัวเองว่าเรากำลังดื่มน้ำสะอาด
มันมันสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่ง
ทั้งที่ความจริง
เราต้องเจาะห้านิ้ว
น้ำในถ้วยนั้นมันอาจจะขุ่นมัวจนมองไม่เห็นอะไรเลยก็ได้
ปูนห้านิ้ว
ผมขอให้ทุกท่านตอบกับตัวเองนะครับ ไม่มีใครตอบแทนท่านได้เลย อาจารย์โซเกนก็จึงบอกว่า มันก็จริงอยู่นะ และข้าเชื่อว่าเจ้าก็น่าจะสงสัย ว่าเราจะทำอย่างไรหากตัวเองจะต้องลายล้อมไปด้วยคนที่เปรียบเสมือนถ้วยน้ำขุ่น เพราะบางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงยาก อาจารย์โซเกนก็เลยตอบไปเลยครับ มันจริงที่ว่าเจ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงน้ำขุ่นได้ตลอดเวลา บางครั้งก็อาจจะมีใครสักคนมาทำให้เจ้าหงุดหงิด มาทำให้เจ้าไม่พอใจในชีวิต แต่จงระลึกไว้ว่า เจ้าสามารถเลือกว่าจะดื่มน้ำใส หรือจะดื่มน้ำขุ่น เจ้าเลือกได้ การฝึกจิตใจ การมองเห็นความจริง การอยู่กับปัจจุบัน และการรู้ในสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด จะทำให้เจ้าเห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ทำให้จิตใจเจริญเติบโต หรือเจ้าก็จะรู้ว่าอะไรทำให้จิตใจของเจ้ามืดมัว ถ้าเจ้าสังเกต ทาโร่ก็ถามต่อครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใส มันพอจะมีวิธีการบ้างหรือไม่ท่านอาจารย์ อาจารย์ก็ตอบทาโร่ไปตรงๆครับ มันก็อาจจะมี แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เจ้าลองดูนี่สิ อาจารย์โซเกนครับหยิบถ้วยน้ำขุ่นขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วคน แล้วก็ปล่อยไว้สักพัก น้ำที่ตอนแรกมันขุ่น ตะกอนมันวนอยู่รอบๆถ้วย ตะกอนมันก็จะเริ่มตกไปอยู่ตรงก้นถ้วย
ถึงห้านิ้ว
แล้วน้ำมันก็เริ่มใส อาจารย์โซเกนก็จึงบอกว่า เจ้าเห็นอะไรไหม บางทีน้ำขุ่นก็อาจเปลี่ยนเป็นน้ำใสได้ มันอาจจะตกตะกอนลงได้ ถ้าเจ้ารู้จักรอให้มันสงบ ตรงกันข้าม หากเจ้าต้องการเปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใส และเอาแต่ไปคนไปปรับเปลี่ยนรูปแบบน้ำ ยังไงมันก็จะไม่ใส น้ำมันก็จะขุ่นอยู่อย่างนั้น มันก็เปรียบเสมือนการที่เราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงใครบางคนด้วยอารมณ์โกรธ เราอยากไปบังคับให้คนคนนั้นทำในสิ่งที่เราคาดหวัง มันก็ไม่ต่างจากการที่เราเอานิ้วไปคนให้น้ำมันขุ่นอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายมันก็ทำลายสุขภาพของเจ้าเอง
สี่นิ้ว
ตรงนี้ลึกซึ้งมากครับ
หนึ่ง
ทาโร่ก็จึงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบออกมาเลยว่า
สี่
ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ ข้าจะต้องเลือกดื่มจากน้ำใสและเรียนรู้ที่จะรอให้น้ำขุ่นสงบลง ข้าจะระวังสิ่งที่ข้าเลือกดื่ม
นิ้ว
ขอบคุณท่านอาจารย์ คุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ครับ เฉลยได้เลยครับ สิ่งที่กำหนดความสุขและความทุกข์ของมนุษย์คือเรื่องเดียวครับ ความสัมพันธ์ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ หากในโลกหรือในจักรวาลนี้มีแค่ตัวท่านอยู่คนเดียว ท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน ท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการงาน ท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องความรัก ท่านจะไม่มีปัญหาความทุกข์ใดๆในโลกเลย ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ นี่คือปรัชญาหนึ่งของอัลเฟรด แอดเลอร์ครับ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยึดโยงความสุขและทุกข์กับความสัมพันธ์แทบทั้งสิ้น รวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยครับ เพราะความสัมพันธ์ทำให้เราแสวงหา ทำให้เราเปรียบเทียบ ทำให้เราไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะแสดงตัวตนของเราออกมา คำถามที่มันน่าสนใจก็คือ หากไม่มีความสัมพันธ์เราจะไม่มีความทุกข์จริงๆหรือ แล้วถ้าเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพ ปัญหาที่มันไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์โดยตรงล่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับความสุขความทุกข์อย่างไร คำตอบก็คือ หากโลกนี้ไร้ความสัมพันธ์ ปัญหาสุขภาพจะไม่ใช่ความทุกข์ครับ มันจะเป็นแค่ความเจ็บปวด แต่มันจะไม่ใช่ความทุกข์ ปัญหาเรื่องของการเงินยิ่งแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ถ้าไม่มีความสัมพันธ์ เราก็คงไม่ต้องใช้เงิน เพราะเงินมีค่า เพราะทุกคนเห็นว่าเงินสำคัญ และยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวในโลก เงินก็ไม่จำเป็น ทุกท่านเห็นปรัชญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ไหมครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองข้ามสิ่งนี้ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่เราจะอยู่ในจักรวาลนี้ตัวคนเดียว เพราะนอกจากจะไม่มีความทุกข์ เราก็อาจจะไม่มีความสุขด้วย เราจะเฉยๆ จากที่เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตชีวา เราอาจจะไม่ต่างจากก้อนหินหรือต้นไม้เลย มันก็มีทั้งได้และมีทั้งเสียนั่นเอง คำถามก็คือ หากเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วเราจะบริหารจัดการความสัมพันธ์ที่ดีกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีได้อย่างไร ทุกท่านครับ ความจริงอย่างหนึ่งก็คือทุกปัญหาในชีวิตของท่านจะมีเรื่องของความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องเสมอ และต่อจากนี้เลยครับ ผมจะให้คุณผู้ฟังมองเห็นปรัชญาบางอย่าง ที่จะทำให้ท่านก้าวข้ามเรื่องของความสัมพันธ์ ผมจะต่อจากนิทานเรื่องนี้นะครับ episode นี้จะเป็นนิทานตลอดคลิป ตอนนั้นครับ ทาโร่ก็เดินกลับไปที่หมู่บ้านด้วยหัวใจที่เบิกบาน แต่ก็ยังมีความคิดบางอย่างที่วนเวียนอยู่ในใจ เขาสงสัยอย่างหนึ่งครับ อาจารย์โซเกนบอกให้เราเลือกคบคนที่ดี แต่เราเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่า แล้วจะต้องเลือกอย่างไร แล้วจะดูแบบไหนว่าคนคนนั้นควรที่จะคบหาหรือไม่ ทาโร่จึงกลับไปหาอาจารย์โซเกนอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ แล้วก็ถามคำถามนี้ตรงๆเลย ข้าเข้าใจว่าคนที่ข้าพบเจอมีพื้นฐานแตกต่างกัน แต่ข้าควรตัดสินใจอย่างไรว่าใครควรคบและใคร ควรเฝ้าระวัง อาจารย์โซเกนเห็นดังนั้นก็เลยชี้นิ้วไปที่ดอกไม้ช่อหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่กำลังอยู่ที่สวนนะครับ แล้วก็บอกว่า เจ้าเห็นดอกไม้ดอกนี้ไหม ดอกไม้ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ แต่เพราะสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ แต่ว่าสภาพแวดล้อมไม่เปลี่ยนแปลงแตกต่างกัน เปลี่ยนแปลงไปเข้า มันก็จะลอยอย่างที่มันเข้ากัน อาจารย์โซเกนก็เลยอธิบายว่า ต่อไปนี้เจ้าจะรู้ว่าใครเป็นคนที่ควรคบ ที่ควรเฝ้าระวัง จงนำสิ่งนี้ไประลึก ทวนกับตัวเองด้วยว่า เพื่ออะไร เรามาดูตรงนี้ครับ อาจารย์โซเกนเริ่มแบบนี้ครับ ต่อไปนี้คือคนที่เจ้าควรคบ พวกเขาจะเป็นดั่งบัณฑิตในชีวิตของท่าน จิตใจ คนที่มีจิตใจ อาจารย์ก็อ่านครับ คนที่จิตใจนิ่ง เหมือนน้ำในแก้วใส พวกเขาจะไม่ถูกคลื่นแห่งความวุ่นวายในชีวิตมากระทบ ด้วยความสุขุม ใจเจ้า ความคิดและการกระทำ คนเหล่านี้เมื่อเติบใหญ่ขึ้นจะเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่เพียงแค่ตัวเจ้า แต่ผู้คนรอบข้างด้วย คนเหล่านี้คือคนที่เจ้าควรดึงดูดเข้ามาในชีวิต และที่สำคัญ เจ้าเองก็ควรที่จะเป็นคนคนนั้นด้วย คนประเภทที่หนึ่งที่ควรคบครับ คนที่มีจิตใจสุขุมและมั่นคง อืม บางทีเราอาจจะยังไม่เคยเข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ จนกระทั่งมาเจอปรัชญานี้นะครับ ข้อที่สอง ถ้าคน จิตใจ เราควรมองว่าเขา ที่สอง เรามีความ ไม่ใช่มีความ แรงใดๆอาจารย์ คนที่เชื่อ ไม่ใช่แค่เจ้า จะไม่เพียงแต่ ตัวของเจ้า แต่ยังผลักดันให้เราเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นด้วย พวกเขาจะยืนเคียงข้างเมื่อเราต้องการการสนับสนุน คนเหล่านี้จะสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของท่าน จงเลือกคบคนที่สนับสนุนและชื่นชมในจุดเด่นของท่าน ว่าเขาคิดเห็นอย่างไร หากเขาเป็นน้ำใส เป็นถ้วยน้ำที่ใส เขาจะให้แรงบันดาลใจท่าน เขาจะชื่นชม และมีวิธีจะช่วยท่าน ดึงดูดตัว ต่อไปคนประเภทที่สาม อาจารย์โชเกนก็บอกทาโร่ครับ คนกลุ่มที่สามที่เจ้าควรคบหาและเขาจะเป็นบัณฑิตในชีวิตของท่าน คนที่มองเห็นคุณค่าของชีวิตของตนเองและของผู้อื่น
ไปไหนนะไปไหนนะนี่นี่นี่ โอเค
คนที่ไม่ด่วนตัดสินเพียงเพราะสถานะที่แตกต่างกัน คนที่มองเห็นว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน เจ้ารู้จักความกรุณา ความเบิกบานใจ พวกเขาจะเป็นเสมือนถ้วยน้ำสะอาดที่จะทำให้เจ้าได้รับพลังทุกครั้งเมื่อดื่มกิน เรามาวิเคราะห์ข้อนี้ครับ คนที่มองเห็นคุณค่าเพื่อนมนุษย์ คนเหล่านี้แหละต่อปัญญามีความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ไม่ตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นหรือด้วยอารมณ์โทสะ คนเหล่านี้จะช่วยชี้ทางเจ้าเมื่อเจ้าสับสน และจะทำให้เจ้าเห็นแสงสว่างในทางที่ถูกต้อง คนที่มีสติปัญญาครับ ไม่ใช่ แทนที่ไปถามเขา อยากจะดูสติปัญญา ที่มันสร้างสรรค์ไปพูดคุยสนทนากับเขา และสิ่งนี้จะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากครับกับความคิดของเขา ต่อไปครับคนประเภทที่ห้าที่เปรียบเสมือน ให้ปราศจากมลทิน คุณผู้ฟังครับ เหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านหรือไม่ แค่คำพูดก็ดูได้นะครับ เรามาดูองค์ประกอบกัน หนึ่ง คนคนนั้นพูดแต่เรื่องอดีตหรือไม่ หากคนคนนั้นพูดแต่เรื่องอดีตก็แสดงว่า เราได้เห็น พูด จะไม่พูดในเชิงของการพร่ำบ่น จบครับ อีกข้อ โดยการรักษาน้ำใจผู้อื่นรู้จักพูดและก็รู้จักที่จะเงียบ แต่คนที่ยังไม่ใช่บัณฑิตหรือยังเป็นน้ำขุ่น จะใช้คำพูดเล่าเรื่องตัวเองเล่าแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดโดยไม่สนเลยว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นใช่สิ่งที่อีกฝ่ายสนใจจริงๆหรือไม่ คำพูดครับ ก่อนที่เราจะใช้เขาเราเป็นนายของมัน แต่เมื่อเราใช้คำพูดไปแล้ว คำพูดนั้น จะกลายเป็นนายของเราทันที จบครับ สำหรับน้ำใสที่ท่านควรดื่มกินเข้ามาในชีวิตและผมแถมอีกข้อหนึ่งแล้วกันครับ คนที่มีเป้าหมายในชีวิต และมี
ยังไม่ได้ครึ่งเลยพี่น้อง
ในการทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเอง
เจาะยากเหมือนกัน ปูนแข็ง
คนเหล่านี้ก็เป็นบัณฑิตในชีวิตของท่านท่านควรที่จะคบหา
เอามาขุดขุดนี่ต่อ
หรืออย่างน้อย เขาก็อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่น คนเหล่านี้ในภายหลังจะประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทีนี้ทุกท่านอาจจะอยากเริ่มเจอบัณฑิตหรือคนที่เป็นน้ำใสที่ให้แรงบันดาลใจกับท่าน ตรงนี้ผมขออนุญาตนำโอกาสหนึ่งมาให้ท่านครับ เพราะนี่คือโอกาสที่ดีมากครับ ที่ท่านจะได้เจอคนที่ให้แรงบันดาลใจกับท่านได้ นี่คือสุดยอดเทศกาล Wellness เพื่อพัฒนาความเป็นผู้นำและนำพาท่านไปเจอคนที่เป็นผู้นำระดับ World Class นี่คืองาน Dragonfly Summit สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่คืองานที่ถูกจัดขึ้นโดยสามแม่ทัพผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครับ คุณแพม คุณวูดดี้ และคุณซินดี้ครับ ในงานนี้คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำในทุกมิติที่จะมาเพิ่มพลังและแนวคิดใหม่ในการใช้ชีวิต ซึ่งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างยั่งยืนครับ มาดูกันว่าคนที่ท่านจะได้ไปเจอในที่แห่งนี้มีใครบ้าง คนที่หนึ่ง สตีเวน บาร์เบอร์ครับ ผู้เขียนหนังสือ The Diary of a ซี อี โอ ท่านที่สองครับ ยูวัล โนอาห์ ฮารารี ผู้เขียนหนังสือ Sapiens และผมเชื่อว่าเขาจะให้ insight ข้อมูลบางอย่างให้แก่ท่านได้แน่นอน ท่านที่สาม ร็อกซี่ มาคูซี่ ผู้เขียนหนังสือ Manifest เล่มสีส้ม ยังจำได้ไหมครับ ท่านจะได้ไปเจอเขา และคนที่สี่ ดรคิมจากทีมไซมอนซินิกครับ นักคิดและก็นักสร้างแรงบันดาลใจ หากท่านยังจำหนังสือ Start with Why ได้ นี่คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างตรงนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่เราจะได้ไปเจอผู้นำระดับ World Class และท่านจะได้เจอคนที่มีกรอบความคิดในการพัฒนาตัวเองแบบเดียวกับท่านครับ ดังนั้นทุกท่านครับ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรานำมาขาย แต่มันคือโอกาสที่ท่านจะได้ไปเจอความยิ่งใหญ่ในระดับโลกครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามช่องนี้ ผมไปนำโค้ดส่วนลดมาให้ครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลด ดี เอฟ Library สิบ ท่านจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาบัตร และลุ้นรับสิทธิผู้โชคดีจำนวน ยี่สิบห้า ท่านครับ และเพียงใช้โค้ดนี้ครับ ท่านจะได้รับสิทธิในการได้รับลายเซ็นจากนักเขียนที่ท่านสนใจครับ ซึ่งสิทธิพิเศษนี้สำหรับผู้ใช้โค้ดของ The Library เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์และข้อมูลไว้ข้างล่าง และสุดท้ายครับ ยิ่งเราพาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้เราจบในเรื่องของถ้วยน้ำใสครับ เรามาดูกันว่าแล้วคนที่เราไม่ควรคบหรือควรเฝ้าระวังที่เปรียบเสมือนถ้วยน้ำขุ่นเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ ทาโร่ก็จึงถามอาจารย์เลยว่า ขอบคุณท่านอาจารย์ ข้ารู้แล้วว่าข้าควรจะคบหาคนแบบไหน
พักก่อนพี่น้อง
แต่ท่านพอจะช่วยชี้แนะข้าได้บ้างหรือไม่
พักก่อนครับผม
ว่าคนแบบไหนล่ะ ที่ข้าไม่ควรคบ อาจารย์โชเคนก็บอก นี่คือคำถามที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งที่เจ้าได้ถามข้ามาเลย
พักก่อนเด้อ
ข้าก็จะตอบเจ้าไปดังนี้
นี่แหละการทำงานของผม
ต่อไปนี้คือคนที่เจ้าควรเฝ้าระวัง
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
คนประเภทที่หนึ่ง คนที่เปลี่ยนแปลงจิตใจตามสภาพแวดล้อม
สิบเจ็ด มาจนถึงวันที่สามสิบแล้ว
หรือไร้วินัยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นั่นเอง
<laughs> ห้องน้ำยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลยเพื่อนๆ แค่
อาจารย์เชลเกนบอกแบบนี้ครับ
เอาดินมาเทเอาน้ำลด
คนที่จิตใจผันผวนและไม่มั่นคง
พื้น ที่จะเทพื้น
พวกเขาจะถูกอารมณ์ชักจูง
แล้วก็ ขุดบ่อ
และอาจนำเจ้าไปสู่ทางที่ไม่ดี
เอาวงบ่อลงบ่อเกรอะแค่นั้นเอง
เมื่อเจ้าพบคนที่ลังเลสงสัยสับสนเช่นนี้
นอกนั้นยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันปูนยังไม่ได้ผสม อะไรเงี้ย
เจ้าก็จะเริ่มสับสนตามและเสียความมั่นใจในตัวเอง
อิฐยังไม่ได้ก่อ พื้นยังไม่ได้เท ไปเรื่อยๆ
คนที่เป็นทาสของอารมณ์มักจะนำพาเจ้าไปเจอกับความสุขสำราญ ความสุขแบบผิวเผิน เป็นความสุขที่ได้มาเร็วและก็หายไปเร็ว และหลายครั้งมันจะนำมาซึ่งความทุกข์
คลิปนี้บ่มีหยังดอก เมื่อย ไม่อยากพูด
ต้นเหตุก็เป็นเพราะ จิตใจของพวกเขา
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูด
ขาดความมั่นคงและระเบียบวินัยนั่นเอง
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนหรือว่า กำลังเอา
นี่คือคนที่เจ้าควรเฝ้าระวัง
น้ำ
ถ้า
เทไว้จะขุด
นี่คือน้ำขุ่นประเภทที่หนึ่งครับ
ฝังท่อ แล้วก็ให้มันตรงไปที่
ดูได้
บริเวณที่เราจะเจาะ
คนที่มีอารมณ์ที่ไม่มั่นคง
เจาะวงบ่อเจาะท่อ
มักจะทำในสิ่งที่สำคัญก็ต่อเมื่อ
ตรงนี้ไปครับผม
ตัวเองพร้อมหรือตัวเองอยากทำ
ให้ไปเสียบตรงนั้น แล้วก็
ถ้าไม่อยากทำก็จะปล่อยวาง
ขุดมันมาตรงนี้
และละเลยผัดวันประกันพรุ่ง
ขุดมาตรงนี้ ถ้าเคยเคยทำ ถ้าใครเคยทำก็จะดูออกเนาะ
ดูได้แค่
ถ้าใครเคยทำห้องน้ำถ้าใครไม่เคยเป็นช่างไม่เคยทำก็จะดูไม่ออก
หากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งจิตใจเขาไม่มั่นคง
ก็เขาจะเอาท่อนี้ ท่อเนี้ย
ลองดูว่าเขาทำตามคำพูดหรือทำตาม
ต่อจากนู่นมาแล้วก็มา ตั้งโถส้วมประมาณนี้ โถส้วมมันอยู่ประมาณนี้
การรับปากของตัวเองได้มากแค่ไหน
นี่นะโถส้วมมันอยู่ประมาณนี้แหละโถส้วม
คนที่มีจิตใจมั่นคงคือคนที่มี
เนี่ยโถส้วมอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งนั่งขี้ตรงนี้ นั่งขี้ตรงนี้ ขี้เทน้ำจ้วกมันก็ไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บนู่น
หากเขาอยากจะออกกำลังกาย
ประมาณนั้น
เขาก็จะเริ่มดู วางแผนและลงมือทำ เขาจะไม่รอ แต่คนที่จิตใจไม่มั่นคงก็จะผัดผ่อนไปเรื่อย
ทำงานไปด้วยก็นั่งฟังความรู้ไปด้วย นั่งฟังบทพอดแคสต์
ๆดูง่ายๆแค่นี้
ใครผู้ใด
น้ำขุ่นประเภทที่สอง
ที่บ่เคยฟังบทพอดแคสต์
อาจารย์เชลเกนก็บอกกับทาโร่ว่า
ก็
คนประเภทที่สองที่เจ้าควรเฝ้าระวังก็คือ
ลองไปฟังดูครับ คนที่เขาศึกษาเขา
คนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตน
พัฒนาตัวเองเขาฟังบทพอดแคสต์กัน ทุกคนแหละ
โดยไม่คำนึง
แต่ถ้าคนที่ไม่พัฒนาตัวเองอยาก
ใช้คำว่า
เข้าไปในยูทูบ
เห็นแก่ตัวเองก็ได้
ก็ไปดูคลิปตลก ก็ก็จะไม่มีความรู้ด้วยก็จะได้ความสนุกสนาน
คนที่ใส่ใจ
ก็มีความสุขไปเหมือนกัน
เองโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น
แต่ความสุขมันจะยั่งยืนหรือเปล่า
พวกเขาจะเอาเปรียบ หรือเขาอาจจะเอาเจ้านั่นแหละเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้เขาประสบความสำเร็จโดยไม่สนว่าคนอื่นจะต้องเสียเปรียบอะไรไปบ้าง
เราจะมีความสุขแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่าที่ไปดูคลิปตลกก็ก็ผมก็เคยดูไม่ใช่ไม่เคยดู ทุกวันยังดูไม่ดูก็ดู เวลาเราเครียดเราก็ดู คลิปตลกโบกฮา
การที่เจ้าพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนเหล่านี้
แต่ในทางเดียวกันขณะเดียวกันเราก็
เจ้าจะรู้สึกไม่ปลอดภัย
ฟังคลิปความรู้ไปด้วย
และไม่สบายใจ
เพื่อสมองเราจะได้มี
และสิ่งที่เจ้าจะเจอในภายหลังก็คือ
พัฒนาการที่ดีขึ้น
การถูกทรยศ
ก็แล้วแต่คนคิดนะ แล้วแต่คนคิด แล้วแต่คนต้องการด้วย ถ้า
คนที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น
ถ้าต้องการให้มันมีความรู้เราก็ต้องเรียนรู้แต่ถ้าไม่ต้องการไม่ให้มีความรู้
ดูอย่างไรได้บ้าง เรามาดูแบบนี้กันครับ
แล้วก็ไปดูคลิปตลกโบกฮาก็มีความสุขตามวิถีชีวิตของแต่ละคน
เรามาลอง สังเกตคน
เนาะ
เวลาที่เขาเจอผลประโยชน์
พักก่อนเด้อคลิปหน้าจะเอาต่อ